แต่ต้องเสียเงินทุกอย่างนะครับ
โอ
โอเคนะครับ ผ้มอาจจะรำคาญผมพูดมาก
ปลาบ่อนครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับหว่านแหลงปลานะครับ บ่อของเพิ่มพูนหมูหันอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเบื้องปลาบ่อนครับ
โลโล
โอ
ว่าจะจบก็จ้บไม่ลงนะครับ
ย
น้ำแข็งมาแล้วนะครับ มาแบ่งน้ำแข็งไปรองพื้นนะครับ
โอ้โหเบื้องพี่น้องครับปลา
น้ำแข็งสอบหนึ่งเกลือถุงหนึ่งนะครับว่าจะเอาเกลือมาขายก็ลืมครับ
เบื้องเด้อครับพี่น้องครับปลา โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับปลานี่หลายแห้งนะครับเพิ่นบอกว่าปลาหมื่นกว่าโตนะครับอยู่ในนี้ ผลเบิ่งมันบ่อนครับพี่น้องครับเบิ่งปลามันบ่อน เบิ่งปลาบ่อนครับพี่น้องทั้งคน โอ้สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดแห้งสุดยอดแห้ง นี่แหละครับบรรยากาศ เบิ่งเด้อครับนั่นปลาบ่อนนั่นโอ้สุดยอดครับ นี่ครับ โอ้บ่อนตามๆเลยครับพี่น้องครับปลา สุดยอดแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ โอ้โหสุดยอด ปลาหลายแห้งครับพี่น้องครับบัตร 5,000 นะครับเมื่อนี้
น้ำแข็งมาแล้วนะครับ ใครจะเพิ่มบอกนะครับ
บัตร 5,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับคนละ
ใครจะเอาก็บอกนะครับ
5,000 ครับพี่น้องเมื่อนี้ บัตร 5,000 บาทครับ
แนะนำให้ตาห่างก่อนนะครับ อย่าเอาตาที ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ อย่าใช้ PE นะครับ ขอร้อง